เห็นไหมครับ ร่างทรงละหรืออาจารย์ต่างๆออกมาแต่ละคนแต่ละแบบเนี่ยโอ้โห อย่างเช่นเชื่อมจิตงั้นไม่มีสำรวมเลยเด็ก คนที่จะทำเชื่อมจิตได้เนี่ยต้องมีสมาธิใช่ป่ะถึงจะทำไม่ได้ก็ทำตัวให้น่านับถือ อย่างเช่น นั่งสมาธิสอนคนอยู่ในศีลในธรรมนี่นึกจะว่าหนุ่มกรรชัยก็ว่าเจ้าชู้อย่างนู้นแล้วก็ไล่ฟ้องคนคนที่ถือศีลกินเจแบบเนี้ยผู้ที่เชื่อมจิตได้แบบเนี้ยเขาต้องปล่อยวางไม่ยุ่งเรื่องทางโลก นี่เต้นแรงเต้นกาตบหัวตบหัวคนนี้เอาน้ำราดหัวนู้นราดหัวคนนี้คนแม่ก็ยังนับถือ แล้วนี่ก็ออกมาใหม่อีกแล้วอีกสองคนสามคน ทีละ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็อ้างรักษาคนอ้างเป็นลูกหลานพระเจ้าห้าพระองค์อะไรไม่รู้ อ้างว่าคนนู้นคนนี้ จริงๆเนี่ยนะถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวเองเป็นลูกใครลูกเต้าเหล่าใครแล้วมาอ้างตัวเป็นร่างทรงอย่างเงี้ยคุณจะจับเขา มันไม่มีหลักฐานยืนยันทำไม่ได้ ออกมาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหร้องแวกแวกบ้าบ้าบอก็คนแม่ก็ยังเชื่ออีกโอ้โห และการกระทำก็ทำเนี้ย อย่างเงี้ยใครเขาก็ทำได้ทุเรศ แล้วก็เอาธนูไปยิงใส่คนนู้นคนนี้ก็โอ้โห คนแม่ก็ยังเชื่อนะกราบไหว้เรียกเป็นอาจารย์ คนบ้าๆบอๆคนโกหกโตโลโตแหลเนี่ยมนุษย์แม่งชอบ มันเชื่อ คนพูดจาดีๆ พูดจริงจังจริงใจเนี่ยพูดจาตรงไปตรงมาคนแม่งไม่ชอบ เหมือนคนทำงานนะคนไม่ชอบชอบคนเลียเอองามแงะกูอยากจะบวชไม่สึก